เออ
<laughs> พบกับเราสามคนสามประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีครับ
อันยองอาเซโย
สวัสดีครับ
วันนี้เรามา
อันนี้
เกาหลี
ตอนนี้อยู่เกาหลีอยู่
อยู่เกาหลี
อ่าค่ะ
มาเจอดาราท่านหนึ่ง
ใช่ดาราท่านหนึ่งก็
ดาราเขากำลังทำฮวงจุ้ยเตียงนอน
ใช่ค่ะฮวงจุ้ยเตียงนอนเราได้เจอตัวอย่างเตียงนอนเนี่ย
อ่าที่ดี
ที่ดี หลายๆคนสอบถามกระทั่งผ้าปูเตียงชุดเครื่อง ที่เป็นเกี่ยวกับเตียงสีสันจะเป็นยังไง
ใช่ ครับ
และดูนะที่เขาตกแต่งกระทั่งหัวเตียงอ่ะทีนี้เรามาคุยกันก่อนเลยว่า เตียงที่ดีเป็นแบบนี้
อืม
มันมีเงื่อนไขอะไรยังไงยังไงยังไงบ้างคะลุง
อันดับแรก
ค่ะ
มีขาเตียง
สูงแค่ไหน
เป็นมาตรฐาน ทั่วไป
อืม
นะฮะ คือ คือก็มีขาเตียงเพื่อว่าข้างล่างเนี่ยมันจะได้มีพื้นที่
อ่า
ให้พลังเนี่ยผ่านได้
ค่ะ อือฮึ
แล้วยังมีมันจะมีเคล็ดหลายอย่างที่ท่านอาจารย์มีกำหนดว่าทำเคล็ดใต้เตียงก็มีอีก โดยเฉพาะเป็นเคล็ดเกี่ยวเรื่องสุขภาพและความมั่งคั่งร่ำรวย
อืม ค่ะ อ่าฮะ
อืม
นะฮะ แล้วก็ยังจะมีถ้าเกิดเราเตียงที่ทึบไปพลังก็ไม่วิ่งเข้าไป
อืม
นะ มันก็จะไม่ดี เพราะฉะนั้นเตียงที่ดีคือต้องมีขาเตียงเนี่ยพลังรอดได้
อืม
อ่ะจะดีที่สุด
นั่นแหละเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเป็นเรื่องที่บอกว่าใครใครที่ไม่ได้นอนเตียง
อืม
ครับ
ใช่
ก็จะมีปัญหาสุขภาพนั่นเพราะว่าพลังชีพมันไม่
ใช่ ไม่ได้ผ่าน
เวียนผ่าน
จะยกพลังได้
อืม ค่ะแล้วเรื่องของสีผ้าปูเรื่องของผ้าคลุมเตียงจำเป็นไหมเนี่ยอันนี้พอดีโอ้เขาทำมา
อันนี้แล้วแต่ความนิยมทำสไตล์ของแต่ละ
นี่ลาย
อันนี้ลายเหรียญ
ท่าน
ลายเหรียญจีนนะเนี่ยแต่สีก็คือเรียบเรียบ
จีน นี่ก็เป็นดอทแปดนะ
โอ้โหนี่เขาอินฮวงจุ้ย
เขารายละเอียด detail
อันนี้แล้วแล้วแต่ท่านที่
มาก
อ่าแล้วแต่
แบบสไตล์ของเจ้าของเจ้าของเตียงนอนว่า
แต่
อ่า
จะดีไซน์แบบไหน
แต่จะสังเกตได้ว่าเขาจะเป็นสีกลาง
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าอิงตามหลักฮวงจุ้ยก็คือสีพื้นเรียบๆ
ๆใช่ครับ
จะไม่เน้นสีเข้ม
ค่ะ
นะมันจะไม่เน้นสีเข้ม จะเน้นสีโทนอ่อนๆ
อืม
แล้วก็สังเกตว่าพนักหัวเตียงก็จะ ไม่ต้องมีเป็นช่อง ไม่ต้องมีแสงไฟ
อ่า
นี่นี่อันนี้เขาเรียก หัวเตียงทึบตัน
อ่า ไม่ต้องมีช่องว่าจะทำอะไร
อ่า คือบาง
จะเก็บของจะอะไรเงี้ย
คือคือบางคนอาจจะแบบ อยากจะเป็นดีไซน์อื่นเพราะว่าอาจจะรู้แค่ว่าเป็นเตียงไม้
อืม
ค่ะ
อืม
อ่าแต่ที่แต่นี่จะเห็นว่าข้างในเป็นไม้เ
ใช่ อืมอืม
ใช่
ขาก็บุเขาก็บุด้วยด้วยเอ่อกำมะหยี่
กำมะหยี่
อืม
มันก็จะนิ่มก็ได้ใช้ได้เลย
ใช่ มันก็ไม่ดูแข็งหรือแบบกระด้างเกินไป
ก็ก็จะดูว่าบางบางคนเออแบบเออฉันฉันอยากจะเปลี่ยนโทนบ้างไม่อยากได้ไม้เพียวๆ
คือทำมาสวม
ใช่
ไปทำมาสวมไว้ มันก็จะลบเรื่องของเหลี่ยมมุมได้
ก็ ครับ
ส่วนหนึ่งแล้วก็สีสันที่คุณอาจจะไม่ชอบสีเนื้อไม้ที่แบบบางทีอาจจะแบบคุณไม่ชอบสีเนื้อไม้โดยตรง
มันอาจจะไม่เข้ากับบ้านคุณ
อ่าอาจจะไม่ไม่เรียกคุมโทนอยู่อันนี้เรียกคุมโทนอยู่
อ่า ครับ
ค่ะ
คุมโทนสีได้
อืม
และที่สำคัญอีกอย่างก็คือว่า
อ่า
ชุดเครื่องนอนต่างๆเนี่ยเขาจะไม่แบบเป็นสีสันที่แบบดุดุดุหรือเป็นลวดลายที่แบบ
อ่า
เป็นพิฆาตอะไร
ฉูดฉาด
ครับ
อ่า
ประมาณนี้ มันก็จะเขาเรียกเหมือนกับว่าเขาคุมโซน
ค่ะ
โทนสีเอาไว้
อืม
นะคุมโทนสี
อืม อืม
ก็ทำให้ ไม่เป็นพิฆาตต่อกัน
อืม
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 อีกเคล็ดหนึ่งที่สำคัญที่เราเห็นวันนี้พูดเป็นเคล็ดฮวงจุ้ยเลยด่วนๆหัวเตียง
นี่ใช่ไหมอ่า
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า
ชี้เหมือน
ฉีเหมินเว้า
เว้าอ่า
อ่าก็คือแบบ
อันนี้ไว้ดูด มาที่เตียงนอน
ค่ะ
ดูดพลังเข้ามาที่เตียงนอน เสริมเข้ามาอีก
อืม
อืม
ให้แบบว่าโดยปกติเตียงนอนก็เป็นที่ดึงดูดทรัพย์อยู่แล้ว
อืม
แต่พอใช้เคล็ดนี้อีกอีกชิ้นหนึ่งเข้าไปก็เท่ากับว่าเพิ่มพลังเข้าไปอีกทีหนึ่ง
ครับ
เบิ้ลเข้าไป
อืม
อืม
ไหนๆเราก็มาพูดถึงตู้เซฟนี่ลักษณะตู้ตู้เซฟคือถ้าไม่คลุมผ้า
ทำกล่องปิด
ก็แทบจะไม่รู้เลยนะเนี่ย
ทำกล่องปิดเอาไว้ ด้านนี้ตู้เซฟ
อ๋อนู่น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 ตู้เซฟ
น่าจะอนุเพราะว่ามีนาฬิกา
อ๋ออันนี้เขาทำเป็นเหมือนกับว่าหัวเอ่อตู้หัวเตียงใช่ไหม
ทำคู่กัน
อ่า
คือคือตู้ข้างหัวเตียงนอนเนี่ยก็ต้องทำเป็นคู่ซ้ายขวา
ครับ
อืม
แล้วก็ต้องตั้งโคมไฟ ซ้ายขวาด้วย ตั้งโคมไฟซ้ายขวา
อ่า
เพื่อให้มันเกิดภาวะสมดุลที่เราเคยอธิบายกันไปแล้วอ่า
นั่นหมายความว่าข้างในใส่ตู้เซฟลงไปได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
อันนั้นมีไหมคะ
มี
อ้าวอันนั้นเป็นตู้เซฟอยู่ด้านโน้น
อ่านั่นตู้เซฟ อ่าก็ถึงวางนาฬิกาตรงนั้น
อ๋อ
อ่า
สังเกต
ใช่ อ้าวชุดชุดตู้เซฟชุดตู้เซฟ
นาฬิกา
ค่ะ
ก็จะหมุนตลอดเวลา
นาฬิกาแล้วก็ไฟพอดี
แล้วก็โคมไฟ
นาฬิกาเคลื่อนไหวเป็นแบบนี้
อ่า แล้วก็มีโคมไฟไว้
ครบชุดคือ โคมไฟ
นาฬิกา
นาฬิกา
อืม
ในนี้เขาเพิ่มฉี่เหมือนเข้าไปอีก คือแบบดึงมาแบบ
โอ
ดึงดึงดึงไปที่เซฟ
สุดๆอ่ะ
้
ดึงมาที่ที่เซฟโดยตรง
ค่ะ
อ่า
อันนี้ดึงมาที่เซฟโดยตรง
ส่วน
ในขณะที่
ส่วนข้างนี้มีชุดเทียนหล่อ
ชุดเทียนหล่อ ชุดข้างเตียงนอน
อ่าอยู่ข้างเตียงนอนเหมือนกันชุดเตียงหล่อ
อ่า
อืม
นะครับแล้วก็
นี่คือการวางที่ถูกต้อง
ใช่ครับ
โดยการวาง
เรียงจากซ้ายไปขวา
วัว วัวมังกรแพะหมา
อืม
อ่านตามหนังสือไทยเลย
ใช่ ซ้ายไปขวา
อ่า อ่าซ้ายไปขวา
อ่าและเอ่อการหันการหัน
หัน หันเข้า
หันเข้าหาเตียงนอน
ให้หันเข้าเตียง
อื
เออ
มนี่
คือบางบางบางคนบอกว่าเอ้ยฉันไม่มีที่ด้านข้างเตียง
ค่ะ
ครับผนังด้านข้างก็ได้นะแล้วก็หันเข้าเตียงได้เหมือนกันชุดนี้นะครับหมายถึงชุดนี้หมายถึงชุดบน
อ่าฮะ ค่ะ
อืม
เทียนหล่อ
อ่า
อ่า
อ่าทีนี้ ก็ ชัดเจน
ครับ
กับเรื่องของเตียงนอน
อ่า
ก็มาคุยกันปิดท้ายด้วยเรื่องฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์มา
อ่า การทำบุญ จะทำตอนไหนก็ได้ ไม่ต้องเลือกไม่ต้องรอ โดยเฉพาะอย่ารอว่าจะทำตอนแก่ เพราะอาจจะไม่ได้อยู่ถึงแก่ก็ได้
เห็นยิ้มยิ้ม
ถูกใจแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ผมว่า คือคนเรามักจะคิด ว่า เราต้องมีเงิน
อ๋อ
ถึงทำบุญ
อ๋อ
คือตอนที่เราอายุเยอะแล้วเราถึงจะมีเงินอย่างเงี้ยเหรออ่าอ่า
อ่า แต่จริงๆมันไม่ใช่ไง
เออ
อืม
อย่างที่ท่านอาจารย์กล่าวไว้ก็คือ คุณเจอปั๊บคุณอยากทำทำเลย
ใช่ใช่
แต่
คือ
แต่อย่างที่บอกท่านอาจารย์ไม่ได้บอกว่าคุณต้องทำเยอะๆไงเข้าใจไหม
เออบางคนบางคนจะคิดว่าเอ้ยไปทำบุญเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเพราะว่าบางคนที่ว่า
ต้องทำเยอะๆเออไม่เกี่ยว
ทำบุญทำบุญได้น้อยมันจะไม่ได้บุญอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันไม่ใช่
เออเออเออ
คือการทำบุญเนี่ยคุณทำบาทหนึ่งคุณก็ได้บุญอาจจะมากกว่าคนที่
มันไม่ใช่ ใช่
อืม
ทำเป็นพันบาทสองหมื่นบาทอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
อ่า
นะ
ค่ะ
อันนี้มีที่ใจคุณเนี่ย
อ่า
เออเนี่ย
อืม
ขอให้ได้ทำ
พอได้ทำด้วยใจที่คุณตั้งใจทำจริงๆอ่ะ
ขอให้ได้ทำ ใช่ใช่
คือบางทีนะ
เออ
ไม่ได้มีเงินจำนวนเยอะแต่ใจอะ
ใช่ ใจอ่ะใหญ่กว่าใช่ใจใหญ่กว่า
ไปแล้ว อนุโมทนาสาธุบุญก็คือได้แล้ว
ใช่ ใช่ใช่
คือบางคนอ่ะไม่ได้ทำบุญเป็นตัวเงินด้วยนะ
อืม
อย่างชาวบ้านอะไรเงี้ยสมัยก่อนเนี่ยเขาอาจจะทำบุญแบบเออช่วยวัด
ช่วยแรง
เออช่วยแรงเอาของที่บ้านสมมติผล
เออ ช่วยขนของ
เออได้หมด
หมากรากไม้เอามา
ช่วยยกของอืม
อะไรอย่างนี้นั่นคือสมัยก่อนที่ทำบุญ
อืม
ฉะนั้นสมัยเนี้ยเราก็อาจจะทำบุญแบบนั้นก็ได้
อืม
ใช่
มันทำทำบุญได้หลายหลากหลายไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเงินอย่างเดียว
ใช่
ค่ะ
ใช่
นะครับ
เออ
อืม
ไหนๆก็พูดเรื่องงานบุญแล้วเรามีงานบุญใหญ่ ที่กำลังจะ
อ่า
เกิดขึ้นในเร็วๆนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วยี่สิบกว่าแล้วเราจะเหลือเวลางานบุญใหญ่ที่
อ่าไม่ถึงเดือน
อ่า
อ่า
ในวันที่
สิบสาม สิบสี่ พฤษภาคม
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บ้านภูเขา
เป็นยังไงอะไรรู้เปล่าหลายคนยังไม่รู้
อ้าว
อ่า
พลาดพลาด
พลาดไม่ได้ด้วยงานนี้
อ่า
ลุงช่วยบอกหน่อยค่ะ
อ่าเป็น
หากคุณดูรายการในวันนี้
<laughs> ก็ เนื่องใน วันวันนั้นเนี่ย เขาเรียก ใกล้ใกล้กับวันเกิดของท่านอาจารย์
ครับ
ทุกปีท่านอาจารย์ก็เลยมีกิจกรรม เพื่อลูกศิษย์อ่ะ นึกออกไหมเหมือนกับว่าท่านท่านต้องการให้ลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยได้รับบุญได้รับผลประโยชน์เพื่อให้ตัวเองเนี่ยพ้นเคราะห์พ้นภัย
อืม
อ่า
ท่านก็จะจัดพิธีสวดนพเคราะห์
ครับ
สวดพานยักษ์ให้ลูกศิษย์
อ่า
สองวัน
ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่
อ่านอกจากมีวิธีนี้แล้วก็ยังมี
ถือเป็นบุญใหญ่
แจกยัน
อ่า
มันเป็นมงคลเป็นยันประจำยุคเก้าให้ นะให้กับลูก่ศิษย์ทุกท่านที่
นี ที่ไปงาน
ไปลงทะเบียน
เออ
คำว่าลงทะเบียนคือต้องไป จองที่พักก่อน
ถูกต้อง
โอเค
นะต้องจองที่พักก่อนไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือเป็นเต็นท์ ก็รีบไปจองเพราะว่า อันนี้ รับจำนวนจำกัด
ครับ
นะแล้วท่านก็จะได้ยันได้เข้าร่วมพิธีต่างๆก็ได้เตรียมของต่างๆไว้ให้ท่านได้อาบน้ำมนต์ด้วย
โอ้ ครับ
นะอันนี้ก็เป็นมงคล เพราะฉะนั้น เป็นการทำพิธีเพื่อรับยุคเก้า
ใช่
ค่ะ
ให้เราแบบมีดวงชะตาที่ดีขึ้นอย่างน้อยก็ดีกว่าชาวบ้านละดีกว่าคนอื่นที่บางท่านที่ไม่ได้ทำ
ครับ
ค่ะ
นะด้วยความปรารถนาดีและความห่วงใยจากของท่านอาจารย์
โอเค
ก็ รีบติดต่อไปที่ล็อบบี้บ้านภูเขา
ใช
ด่วนแล้วค่ะ
่ ใช
ด่วน
่
อ่า
อ่า ค่ะอ่าก็แล้วพบกันนะในวันนั้น
ครับ ครับ
ทีมงานทุกคนไปรอร่วมบุญกับคุณอยู่
อยู่ที่นั่นครับ
ครับ
ใช่อ่าพบกับเราสามคนสามประสานได้ใหม่พรุ่งนี้ในรายการ
ครับ ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน วันนี้สวัสดีครับ
เอ
ดีครับ
안녕하세요
สวัสด
คุณคุณีคาราวะแบบเกาหลีดีครับ
เอ พอ
<laughs>